ผู้ชายอยากจูบคิดอะไรอยู่กันนะ มีคนถามมานะครับผมหาคอมเมนต์ไม่เจอบางคนอาจจะแบบโอ้ยเขินจังเลยผู้ชายมาใกล้บางคนอาจจะคิดว่าโรแมนติกอะแต่นั่นคือคนที่แบบคบไปแล้วเป็นแฟนไปแล้วแต่งงานมาแล้วมันโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ใช่หรือคุณเพิ่งเริ่มคบเนี่ยผมอยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับเราควรจะมีช่องว่างไงผมบอกเสมอกับน้องๆรุ่นใหม่นะว่าถ้าเกิดคุณมีช่องว่างนะครับผู้ชายก็อยากจะใกล้คุณตลอดอะอยากขยับอยากจะตามอยากจะเอาใจใส่คุณไปเรื่อยๆถ้าเกิดคุณยอมให้จับมือตั้งแต่แรกจับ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 ไปทุกวันวันหนึ่งก็เฉยๆป่ะ วันหนึ่งก็เบื่อป่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีขยับออกบ้างอ่ะพอคบกันอ่ะให้จับนิดนึงอ่ะค่อยขยับออกว่าเอ๊ะจับทุกวันไม่ได้นะนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะโรแมนติกกับคุณและเขาจะพยายามเพื่อคุณไปเรื่อยๆแต่ว่าผมอยากจะบอกเพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่แบบก็ความรักอ่ะทำยังไงได้ใช่ไหมอ่ะผมอยากจะบอกนิดนึงว่ามีงานวิจัยหนึ่งนานมาแล้วเคยกล่าวไว้ว่าผู้ชายเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเรื่องของความรู้สึกทางเพศสิบแปดบวกนั่นแหละคือผู้ชายเนี่ยคิดได้แบบโหแทบจะเป็นต่อนาทีต่อชั่วโมง ในขณะที่ผู้หญิงโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้หญิงหนึ่งวันจะคิดแค่หนึ่งครั้งอันนี้คือเฉลี่ยนะครับบางคนอาจจะสองวันบางคนอาจจะเป็นอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมความรู้สึกแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความโรแมนติกก็คือเกิดจากความรู้สึกของผู้หญิงถ้าเกิดคุณอยากจะได้ความโรแมนติกอยากจะจูบฉันนะอยากจะหอมแก้มนะให้คุณเว้นเอาไว้ก่อนเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นแฟนกันก่อนเว้ย โอ้เป็นแฟนก็อย่าเพิ่งให้ทุกอย่าง เฮ้ยแต่งงานกันก่อนเว้ยอ่าพอแต่งงานปุ๊บค่อยแบบเพิ่มความสัมพันธ์ด้านนี้มากขึ้นแล้วนี่คือเคล็ดลับนะครับที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายคนนั้นอยากจะขยับตามคุณอยากจะโรแมนติกเพื่อคุณอยากจะทำเพื่อคุณไปเรื่อยๆนี่คือเคล็ดลับดังนั้นนะครับถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้ผู้ชายมีใจมีความโรแมนติกมีแบบอยากที่จะจูบอยากที่จะหอมแก้มไปเรื่อยๆเนี่ยน้องๆจะต้องเว้นช่องว่างและขยับให้เขาขยับตามแล้วความรักนั้นก็จะแบบโรแมนติกยืดยาวเท่าที่จะทำได้ครับ